เงินประกันรายได้ข้าวงวดแปดออกแล้ว ข้าวหอมมะลิชดเชยสูงสุด สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้จะพาไปติดตามในส่วนของราคาข้าวงวดที่แปด เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันด้วยนะคะ ประกันรายได้ข้าวงวดแปด นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน แจ้งข่าวดีสำหรับชาวนาที่เก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม ข้าวหอมมะลิจ่ายชดเชยสูงสุด รองลงมาข้าวเหนียว แต่วันนี้สถานการณ์โดยรวมข้าวทุกชนิดราคาขึ้น ใช้เงิน สามจุดพันล้านบาทนะคะ ธกส นัดโอน เก้า ธันวาคมนี้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครม.เห็นชอบจ่ายโครงการประกันรายได้ข้าว และเงินช่วยเหลือชาวนาทั้งสิ้นกว่า หนึ่งจุดสามเอ็ด แสนล้านบาท โดยแบ่งเป็นจ่ายส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ข้าว เพิ่มเติมกว่า เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาทนะคะ และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุด ยี่สิบ ไร่ คิดเป็นเงิน สองหมื่น บาท วงเงินกว่า ห้าจุดสี่ หมื่นล้านบาทล่าสุดนะคะ ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ได้เคาะราคาส่วนต่างมาถึงงวดที่แปดแล้ว และเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา นายธีวริศ พรพันธวิทย์ นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน และในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง และชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง เผยกับฐานเศรษฐกิจถึงโครงการประกันรายได้ข้าว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่แปด สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปีการผลิตที่ระบุคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยตันละ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ห้าสิบเก้า สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ สามพันหนึ่ง ร้อยสามสิบสี่บาทห้าสิบแปดสตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทหนึ่งสตางค์ ข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่บาทห้าสิบหกสตางค์ และข้าวเปลือกเหนียวนะคะ สามพันหกร้อยสิบห้าบาทเก้าสิบแปดสตางค์ค่ะ และนายธีรวิทย์กล่าวในนามของนายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน ก็ต้องขอบคุณนายกและรัฐบาลที่ได้เดินหน้าต่อเนื่องประกันรายได้ข้าวปีสาม เกษตรกรพอใจมากเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ไม่ประสงค์ถอนเงินแต่ประสงค์ทราบยอดและการโอนเงิน สามารถตรวจสอบได้ที่ตู้ปรับสมุดบัญชีของธนาคาร หรือแอปพลิเคชัน A-Mobile หรือบริการแจ้งเตือน เอส เอ็ม เอส ได้ค่ะ ลูกค้าที่มีบัตร เอ ที เอ็ม สามารถถอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ทุกธนาคารได้ตลอดเวลา และสำหรับลูกค้าที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม และมีความประสงค์จะถอนเงินผ่านหน้าเคาน์เตอร์ของธนาคาร ให้มาถอนเงินตามแผนการจ่ายเงินที่กำหนดเพื่อปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมโดยเคร่งครัด และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ